ยาต้มที่ได้ไปสามารถใช้แบบเย็นไม่ต้องอุ่นร้อนได้หรือไม่
สวัสดีค่ะ แพทย์จีนยศวรรณพร เดชสุวรรณ์ แพทย์จีนปฏิบัติการจ่ายยาคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวค่ะ ในกรณีที่เป็นยารับประทานนะคะ ขั้นแรกเลยเนี่ยอยากให้คนไข้สังเกตดูว่าตัวเองเนี่ยมีอาการขี้หนาว มือเท้าเย็น หรือว่าเป็นคนท้องอืดง่ายไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอาการดังกล่าวนะคะ จะแนะนำให้ทานขณะอุ่นเท่านั้น แต่ถึงจะไม่มีอาการดังกล่าว ก็ยังแนะนำให้ทานขณะอุ่นอยู่ดี เพราะว่าความเย็นนะคะจะไปส่งผลต่อระบบการย่อยอาหาร แล้วก็การดูดซึมของยาค่ะ
สามารถอุ่นยาต้มอย่างไรได้บ้าง
โดยปกตินะคะ ทางคลินิกจะแนะนำให้คนไข้นำถุงยาต้มที่ได้ทั้งถุงแช่ไว้ในน้ำร้อน หรือนำยาต้มเทใส่แก้วเข้าไมโครเวฟให้น้ำยาอุ่นกำลังดีก็สามารถทานได้แล้วค่ะ
แล้วถ้าไม่สะดวกอุ่นจริงๆ สามารถทำอย่างไรได้บ้าง
แต่ถ้าคนไข้ไม่สะดวกอุ่นยาจริงๆนะคะ แนะนำให้เอายาออกมาจากตู้เย็น แล้ววางไว้ให้น้ำยาเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วค่อยดื่มนะคะ
แล้วกรณียาใช้ภายนอกสามารถใช้อย่างไรได้บ้าง
โดยปกตินะคะ ยาใช้ภายนอกที่ได้จากทางคลินิก ฉลากจะมีระบุไว้เลยว่าให้ใช้ขณะอุ่นหรือใช้อุณหภูมิปกติ โดยให้คนไข้นะคะ สอบถามจากแพทย์เจ้าของไข้ก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ